นี่ก็จอดอยู
ค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ่ช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
มีคนส่ง
ใครมาหลับนางไปไหนแต่เช้าเนี่ย
คนคน คน งานเหลือคนน่ะ
ดูดูดูมารับแต่เช้าเลย
ใช่ งานมันเหลือคน
งานเหลือคน
ใครมารับนางเนี่ย
งานเยอะ
งานเยอะ คนเออลูกไปนี่ลูกเคย
ไอ้ลูกลูกเขย ลูกเขย
งานบ้านนี่จะกินจะเจ็บเจ็บไม่ได้กินแล้วมีแต่งานก็ตื่นขึ้นตอน
ไปสมัครลูกเขยแล้ว
ยีทำบาปลูกเคยในอนาคต
เช้า
ทำไม
อู้ทำบาป
ทำบาปยังไงลูกเขยในอนาคตเป็นไง
ก็เลย
อู้เดี๋ยวจะไม่ได้พัก
ฮะ
ไอ้จะไม่ได้พัก
เดี๋ยวจะไม่ได้พัก
เอาก็เป็นลูกชาวนาก็ต้องทำตัวเนาะ ถ้าคุณรับได้ก็รับ ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่รับ แค่นั้นต้อง พ่อกับแม่สร้างให้ใครเนี่ยก็สร้างให้ลูกอยู่
ใช่นั่งสั่งสั่งให้ลูก
เออ จะสร้างให้ใครเอาพ่อแม่ซื้อรถเกี่ยวรถอะไรมาเนี่ย
ฮะ
ลูกก็เหลืออยู่คนเดียวเนี่ยจะให้ใครให้เบสนี่
ไอ้บีดเอง
ไอ้แม่ไปอยู่ฟาร์มควายนมแล้ว
เออ
อ้าว
ก็มีใครเนี่ย เนี่ยเนี่ย
อ้าว
ก็มีแต่นุ่นน่ะต่อไปนี่ต้องสารต่อเนี่ย
อะไรวะ
ลูกผู้ชายใช่ไหมพ่อคนนี้ มันไม่ใช่ลูกสาวเลยนี่ ลูกชายคนนี้แหละจะสารต่อเนี่ยทั้งหมดนี่แหละ
เอ้ย
มันต้องเป็นทุกอย่างเหมือนพ่อ
ใช่เพราะว่ามันไม่มีคนไง
ก็ใช่ไง
ไม่มีใครเลย
ใครจะมาดูแลให้ เออ ใช่เบสดูแลนี่
เจ๊จ๋าไม่มานี่
ยาย
เออเจ๊จ๋าอยู่หน้ารถ
จ๋าในรถผู้ชายล่ะ
มีจ้าอยู่หน้ารถ
ดูบะเนี่ย
หนูหนู
คนสามคนดูบะ
เขาสามคน
ดูบะดูแลกันกี่คัน
ลูกพี่ว่าดีจ้ะ
จะดูแลยังไงหมดนี่คนสามคนดูบะ
ไม่รู้คือกัน
เอาไหนว่าไปขุดมันนะพ่อ
เออ คนสามคนแต่ว่าดูรถอะนับเป็นสิบเลยเนี่ย
แม่วันนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดี
เนี่ย รถที่บ้านอะสิบคัน แต่คนอยู่ที่บ้านอะสามคน
จอดจอดข้าป่าอีกฝั่งหนึ่งก็ยังมีเออข้าป่าฝั่งหนึ่งก็ยัง
ขาปลาทั้งนู้นอีก
หัวยาวจัด
มี
พ่อกระบะสเตนเลสขายไหมนี่
หัวยาว
ซื้อมาไม่ที่มาทำรถดำรถไอ้คัน
ขั้นแดง
คันแดงอ่ะ
พ่อถ้าไอ้นั่นสั่งไอ้นั่นน่ะ ชุดดำมันมาทั้งชุดเลยพอมายก
นายอย่าไปแกล้งหมอก
มันประมาณสองหมื่นนี่แหละ
ไอ้สองพันห้าทำไม
ทั้งชุดเลย
ยิ่งโตยิ่งคิดเลยวะ
ไม่ได้ง่ายเนาะ
มาถึงก็สวมของนั้นมีมอตรงมอเตอร์
สองพันห้าเลยเนาะใช่ไหม
ก็ขึ้นเหมือนช่างรถเห็นไหมน่ะ
อืมใช่
นั่นแหละ
นะครับ
ง่ายๆเอง
เหมือนหมา
มาบ้าน
ดูว่า
สี่วันหรือห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งเลย
ยังมึนอ่ะ เหมือนเหมือนบางแก้วอ่ะ
ว่าคนคุยกันว่าเราไปไถยกไว้ก่อนได้ไหมวันนี้ ขึ้นพร้อมด้วยจะขึ้นไงสองคนไปขุดมันหกไร่อ่ะ
เอาแม่ไม่ได้จ้างคนงาน
คนงานไม่วาง คนงานไปติดแบบมันมัน
ก็ไม่ต้องคืนวันนี้
ก็ชวนแกไปไถว่ายกขึ้นมาเฉยๆไง
พัก พักบ้าง
ขึ้นไปก่อน เสียสละวันหนึ่ง
ทำไมจะ ทำไม่มีเวลายุดยั่วบ้านกระโดกกินมันไม่มีเวลาฮอดจะทำความสะอาดบ้าน
พักบ้าง
พักก่อนไปผูกแขนรถรถเกี่ยวคันใหม่ก่อน
ที่มันยังไม่ได้ปลูกตรงนั้น
อยากไปดู
อยากไปอยู่
โอ้อยากไปโจ้
อยากไปเดิน
ชวนชวนไป
ไปเดี๋ยวก็อยากได้เหมือนเขาได้พ่อ
พ่อไปไหม
เดี๋ยวกลับบ้านมามา
เออชวน
ไปดูอยากไปดูรถใหม่
มาอ้อนแม่เอาใหม่อีก
มันเออ
เขาดู
ไปดิ
อย่าเลยเหนื่อย
ไปอาบน้ำเลยไปอาบน้ำ
พ่อป้า อาบน้ำ
แต่ว่าเห็นของเขามันเป็นห้องเอ้ยมันเป็นตู้แอร์ไงพอตู้แอร์เสร็จอะ
ไป
อยากดูปากเขาอยากดูเหมือนอยากไปอยู่อยากไปดูของ
มันปั๊บ จะรู้ปาก
ก็ไปวะนี่สี่ประตูดิ
ตอนหลังเขาอยากไป
เนี่ย
อืม
ตัวนั้นก็
ตอนนี้กำลังจนอยากฟันคุยเขาให้มันแล้วด้วยอยากคุดมัน
พ่อภารกิจเยอะนะครับ
แต่ว่าลูกแอบไปได้
ต้องหาลูกเขยแบบทำนานั่นน่ะ
ว่าจะหาได้ไหมลูกเคยทำงาน
ได้ไปดอกปีนี้ชาตินี้ชาตินี้ยังไม่
เดี๋ยว
พ่อ
ได้เคย
เนี่ย
เดี๋ยวเอามาบอกทำงานไม่เป็นหนีอีกเลย
ผมอยากให้พ่อเปลี่ยนตัวนี้ เนี่ยอยากให้พ่อ
<laughs> นี่นะ
ขึ้นจากเทอร์โบ
ไปเอาแม่ก่อน
ตั้งแต่รุ่นกี่ปีแล้วนี่เอานี่
หกปี
หกปีแล้วเนาะ
ก็ปีแต่ว่ารถมันไม่ค่อยได้ใช้งานดิ
ก็ใช่ไงหกปีแล้ว
กูกล่องอย่างเขาเลยลูกพี่
แต่รถ รถคือรุ่นใหม่ ๆ เขาได้พัฒนา
ใช่
ใช่ เราได้เขาเขาได้เห็นจุดบอดว่า
ไหนมันใช่
ตรงนี้ มันไม่ไม่ใช่แล้วนะ เราต้องเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ยังไงคือแต่ละอู่มันไม่เหมือนกันไง
เรา ของเราเดิม ใช่ของเราเดิมเดิมๆอยู่
โอ้ยทีนี้ก็ถือว่าไม่
ดูจ้ามึงนะ
เนี่ยตอนเนี้ยผมรอรถเนี่ย
ดูจ้าอย่างเขาเลย
เห็นบอกว่า
รถไอ้อัดฟาง
ขาวอะไร
ผมอยากเห็นแล้วเนี่ย
เบื่อกล้องไอโฟนเป็นแบบนี้เลย
ไม่มาแต่วันนี้มันก็หาย มันก็จะแบบดีอยู
นั่นแห่ละ นี่ไงหายดีแล้ว
ได้ มัน
ย้ายได้ตารางต่อเนี่ยไม่ใช่ไหม
ได้
เห็นบอกว่าแอบจะไปขาย
ฮะ
ย้ายได้ตารางต่อเนี่ยนานๆทำไมมัน
โทรศัพท์เสียดาย
เฮ้ย
เข้ามาเรียนตารางต่อเนี่ย
ใช่ว่าจะไป
อย่าอย่า
แต่มาเปลี่ยนเปลี่ยนใจแล้วไม่ขายแล้ว
แม่ใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่เอา
อย่าเอาไปขายร้านนะ
มันไม่ไล่นี่
ใครเออ่
แม นุ่นจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่
แม่หนูไม่จ่ายหนูไม่ได้เปลี่ยนพี่จ๋าเก่งหนู
ดูแดงเนี่ย
นุ่นจะแอบเอาโทรศัพท์ไปขายสับประกอบมาเลย
เออ
เอาลังเก่า
ไอ้หนูมีตังค์ติดตัวอยู่นี่ไง
ไม่มีอะว่าจะขอแม่เลยน่ะ
พ่อแม่
ไม่เชื่อ
ไม่ทันตัวจริงเหมือนเขาบอก
แอบขโมยแม่ไว้แล้ว
ไม่มีอ่ะมันหมดแล้วอ่ะเดือนนี้อ่ะเดือนนี้หนูหมดแล้ว
วันก็ไปทำงานหมดอะไร
อ่า
ทำงานได้วันละเท่าไหร่
งานยังแต่ทำงาน
ทำเอง
โตแล้วนะยังของเงินแม่เลยดูว่า
ทำเอง
อ๋อ
วายงามๆ
อันนี้ค่าแรงนะคะ ค่าแรงกี่วันเนี่ย
ทุกอย่างเลย
ค่าแรงวันเดียวทีนี้ไปเที่ยว
เรื่อง
ไปแจกมัน
ไม่แบบเขา
ไปแจกมันแทนน้องเบส
โรยระยะแล้ว
เขาเอาตังค์ฝากไปยังได้ไปเอา
ได้ยังไงเรา
กันแน่นะครับ
แต่สามพัน
ไม่ได้ว่าทำขายนะพ่อเนาะ
เบสไปอยู่
เราทำใช้งานเอง
เบสไปช่วยพ่อทำฟาร์มควายนม
เราไม่ได้ว่า เออไป
ไปสักเดือนหนึ่งก็เลยว่า
ทำเป็นอู่ทำเป็น
เออก็ลองไปดูว่าที่เขาให้แจกฟาร์มเองที่คนเดียวบอกว่าไม่ต้องทำคนของงานเขาจะเฉยก็ไม่เอาอยากลองทำดู
นี่นะคะทุกคน
รับสมัครลูกลูกเขยนะครับ
เผื่อมันได้
บ้านนี้นะครับ
ก็ลองอยากได้
เราจะว่างลุงเกยอีกแล้ว
เอากี่คนแม่
ไปเห็น จ้ะ
จะเอาลูกเขยกี่คน
เอาหลายๆคนเหรอวะน้องจะได้คนละกันคนละกัน
เอา เอาสักสองคนไหม
เอาอะไร
ลูกเคย
เอาลูกเคย
ลูกเขยสองคนไอ้โน่นเอาโอเคไหม
วันนั้นจะไปเป็นลูกผู้ชายอะไรเงี้ยนะ
เอาไว้ดีๆตกหายเด้อนั้น
อะไร
ตังแม่ให้ตังเนาะ
เงินเอาตังค์เลย
แม่ตังกี่บาท
ค่าแรงเดือนหนึ่ง
พันเอ็ดโน
ฮะ
พันเอ็ด
ขาดขาดแรงไปไถไอ้แทงของมันแค่นั้นไอ้น้องเบสไปไถไว้แล้วครึ่งนึง ยังไม่เสร็จน้องเบสไปอยู่ก็พ่อ
งานยังไม่เสร็จทำไมมันหนีไปก่อนเร็ว
ไปพ่อมารับไงไอ้นางนุ่นก็เลยไปได้โอกาสเลย
อ๋อ
คนไปได้ครึ่งหนึ่งเลยราคาแรงติ๋มสามพัน
ไอ้นั่นรถใครนะคันนั้น
ก็ลุง
รถลุงไหม
ไม่ใช่
ก็เลยเอามา
โอ้ข้าอยู่นี่เลย
ใช่
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
พวกเจน.